วิตามิน B1 ทานหลังอาหารได้ไหม วิตามิน B1 ทานหลังอาหารได้ครับ แต่ถ้าอยากทานให้ปลอดภัยนะครับ ผมมีวิธีเลือกวิตามิน B ง่ายๆแบบนี้ครับ 1. เวลาเราไปเลือกอาหารเสริมนะครับ ให้เลือกยี่ห้อที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เราจะได้สามารถทานได้ เหมือนเราทานผักผลไม้เนื้อสัตว์ไข่พวกนี้เลย ก็คือได้วิตามิน B จากธรรมชาติเลย วิตามิน B มีหลายตัวนะครับ มีตั้งแต่ B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 B12 นะครับ ถ้าไม่อยากกินหลายเม็ดก็แนะนำว่าให้เลือกยี่ห้อที่มีวิตามิน B หลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างเช่นผมทานอยู่ก็คือตัว NEWCB Plus ก็มี B1 ถึง 12 ครบ วิตามิน C ครบ สารสกัดจาก เบอร์รี่เชอร์รี่ แล้วก็ใส่ D3 ใส่คีเลตแมกนีเซียมเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต้องทานทุกวันตลอดชีวิตอยู่แล้ว บางคนก็จะถามว่ากินแยกหรือกินรวมหลาย ๆ ตัวดีกว่า ผมแนะนำว่าให้กินรวมไปเลยนะครับ ถ้ามีวิตามิน B กับวิตามิน C เนี่ยสองตัวนี้มันจะทำงานคู่กันในการกระตุ้นระบบการเผาผลาญอยู่แล้วเนาะ มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญโปรตีน เผาผลาญคาร์โบไฮเดรต เผาผลาญไขมันนะที่มาจากอาหารให้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นพวกนี้มันเป็นการทำงานร่วมกันเหมือนวงออเคสตรานะครับ ส่วนใครอยากดูสูตร NEWCB Plus D3 ที่ผมทานอยู่ก็แนะนำว่าถามหลังไมค์ได้ครับ